วันนี้ค่ะมีเขาเรียกว่าโจทย์หนึ่งข้อนะคะที่หลายๆคนเนี่ยถามมาว่าถ้าจะทำโจทย์ข้อนี้หรือลักษณะนี้ให้ไวเนี่ยควรจะทำอย่างไร นี่เลยค่ะ โจทย์นะคะนะเป็นเรื่องของการทดสอบคำศัพท์ที่เอาไปใส่ใน cloze test นะคะซึ่งก็จะเห็นว่ามันจะมีช่องว่างเอาไว้ถูกไหมแต่ถ้าเราพิจารณาดีๆค่ะใน choice แต่ละ choice ห้า ข้อเนี่ยจะสังเกตว่าเป็นคำที่ไม่ซ้ำกันหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าสมมุติว่าในจุดใดจุดหนึ่ง สองจุดที่มันเว้นว่างเอาไว้เนี่ยน้องอ่ะสามารถหาคำที่ลงได้ถูกต้องแล้วดังนั้นเนี่ย ไอ้คำไอ้คำที่เหลือน้องไม่ต้องไปคิดละคือสรุปง่ายๆว่าคือมันทำแค่จุดเดียวมันทำแค่จุดเดียวนึกออกใช่ไหมเออเพราะว่ามันมันไม่ได้มีแบบว่า choice ซ้ำกันน่ะที่จะให้เราต้องมานั่งคิดอีกว่าเอ๊ะถ้าไอ้ข้างหลังนี่ถูกแล้วแต่ข้างหน้าอ้าวมันมีเอ่อเหมือนกันหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแค่หาจุดใดจุดหนึ่งถูกอ่ะมันก็สามารถแบบว่าทำได้แล้วนะคะดังนั้นเนี่ยเราก็แค่มาดูว่าเอ๊ะเราจะเอาตรงจุดไหนดีที่เราจะหานึกออกใช่ไหมบางคนอาจจะถนัดไอ้ตรงจุดแรกเออดูแบบข้างหน้าข้างหลังแล้วเอ้ยจุดแรกเนี่ยเราพอจะเดาได้เราก็ดูที่จุดแรกเป็นหลักนะหรือข้างหลังเอ้ยเราพอเดาได้ข้างหน้าข้างหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างตรงเนี้ยสำหรับพี่อ่ะพี่นำเสนอจุดแรกก็แล้วกันนะฮะจุดข้างหน้าที่มันเว้นว่างเอาไว้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเวลาพี่ทำเนี่ยหนึ่งเลยพี่ก็จะดูไอ้ข้างหน้าข้างหลังข้างหน้าข้างหลังเนี่ยนะฮะในช่องว่างของเอ่อจุดแรกเนี่ยนะคะมันจะข้างหลังมีคำว่า while ซึ่งคำนี้เป็นคำเชื่อมที่ดีมากเลยนะคะคือหมายถึงมันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะคะ while แปลว่าในขณะที่ while ในขณะที่มันจะเป็นการเชื่อมข้างหน้ากับข้างหลังที่ตรงกันข้ามค่ะจำไว้นะคะเป็นการเชื่อมสิ่งที่ขัดแย้งกันข้างหน้า while กับข้างหลังจะต้องขัดแย้งกันดังนั้นเนี่ยข้างหลังเนี่ยมันมีคำว่า elective elective ถ้าใครเรียนศัพท์มา select elect เนี่ยแปลว่าเลือก select แปลว่าเลือก elect เนี่ยแปลว่าเลือกตั้งเออเพราะฉะนั้น elective เนี่ยมันจะแปลว่าเลือกซึ่งในที่นี้เนี่ยบริบทของมันคือกำลังพูดถึง classes หรือวิชาเรียนในมหาวิทยาลัยเรากำลังพูดถึงวิชาเลือกนั่นเองดังนั้นไอ้ข้างหน้าเนี่ยจะต้องเป็นคำที่ว่าอะไรคะอะไรตรงข้ามกับวิชาเลือกคะอะไรตรงข้ามกับวิชาเลือกวิชาบังคับค่ะเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกนะคะนะคือข้อสี่ค่ะวิชาบังคับในภาษาอังกฤษใช้คำว่า compulsory compulsory นะคะนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เห็นไหมพอได้ข้อสี่ปุ๊บมันไม่มีข้อหนึ่ง สอง สามแล้วก็ข้อห้ามันไม่ได้ขึ้นต้นว่า compulsory อ่ะนึกออกใช่ไหมแล้วก็ดูว่าคำอื่นดูไม่มีคำไหนว่าเป็นแบบคำที่แบบว่าบังคับเลยอย่าง introductory ก็ไม่บังคับแปลว่าแนะนำใช่ไหม recommended ก็แปลว่าแนะนำก็ไม่ใช่ละนึกออกใช่ไหมเออ เอ่อ involuntary ก็ไม่ใช่นะคะนะดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นพี่พี่พิจารณาแล้ว compulsory นะคะเออเป็นวิชาบังคับตรงข้ามกับ elective วิชาเลือกพี่กาข้อ สี่ เลยค่ะ แล้วก็อะไรคะ มาดูความหมายก็จริง ๆ ด้วย เช็คความหมายอีกทีก็ได้นะคะเขาบอกว่าบางคลาสในมหาวิทยาลัยนะเป็นวิชาบังคับในขณะที่คลาสอื่นๆ ก็เป็นวิชาเลือก และ most classes ก็คือวิเอ่อห้องเรียนหรือวิชาเรียนส่วนใหญ่เนี่ย that freshmen take cover the foundations นะฮะก็คือวิชาเรียนส่วนใหญ่เนี่ยสำหรับ freshman นะฮะนะก็คือเด็กปีหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ cover the foundation เป็นเรียนพื้นฐานนะคะ foundation ก็พื้นฐานนะฮะ for more advanced classes นะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ข้อที่ สี่ ไอ้ตรงจุดที่สองเนี่ยก็เติมคำว่า advanced classes ก็ใช่ด้วยความหมายก็ได้นะฮะก็คือเรียนไอ้ foundation หรือพื้นฐานเพื่อไปต่อในวิชาที่เป็นขั้นสูงหรือ advanced มากกว่า ข้อนี้ต่อไปเลยค่ะ ข้อ สี่ ง่ายๆค่ะนะฮะดังนั้นเนี่ยจะมานั่งพิจารณาอะไรแบบว่าทุกคำอุ้ยเห็น choice แบบว่ามี ห้า ข้อข้อละ สอง ถ้ามี สิบคำต้องแปลออก สิบ คำเลยไหมที่จะทำข้อสอบนี้ได้ไม่ค่ะ ไม่จำเป็นเลยค่ะ สุดท้ายมันจบมาที่อะไรคะเออจุดเดียวเลือกเอานะคะว่าจุดไหนที่เราพอจะเดาได้นะคะ การสอบอะบางทีนะคะถ้าสมมุติมันยากเกินความสามารถสิ่งที่เราต้องอะไรคะพึ่งพาคือการเดา แต่การเดาของเราต้องเดาอย่างมีเทคนิคค่ะ อืมเพราะว่าถ้าคำศัพท์เนี่ยพี่บอกว่าน้องจำศัพท์เลยนะบางคนก็จำได้ไม่หมดหรอก เออ เข้าใจจุดนี้ดังนั้นเนี่ยการเดาแบบนี้มีประสิทธิภาพมากสุด วันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบาย